วันนี้หมายข่าวเจาะพาท่านผู้ชมมาเจาะดูความคืบหน้า โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าของรฟม.นะครับ ที่ที่เราอยู่กันตรงนี้คือสถานีรถไฟฟ้าเตาปูน ซึ่งจะเป็นสถานีที่สำคัญอีกสถานีหนึ่งในอนาคตอันใกล้ เพราะจะเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางของรถไฟฟ้าสำคัญ2สายนะครับ นั่นก็คือสายสีน้ำเงิน เส้นที่ผ่าตรงนี้นะครับ และสายสีม่วง สายสีม่วงก็คือจากสถานีบางซื่อมาที่เตาปูนแห่งนี้ และตรงไปบางใหญ่ที่โน่นนะครับ สถานีบางใหญ่ นี่คือสายสีม่วงนะครับ สายสีม่วง ถ้าท่านผู้ชมมองตามไป จะเห็นว่าเส้นทางรถไฟฟ้าเนี่ยจากสถานีเตาปูนเป็นสถานียกระดับ ก็จะพุ่งตรงไปโน่นนะครับ แล้วก็ลงอุโมงค์เพื่อไปเชื่อมต่อกับสถานีบางซื่อ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟใต้ดินที่เปิดให้บริการอยู่แล้ว ในอนาคตอันใกล้เมื่อเสร็จเมื่อไหร่ จากสถานีบางซื่อก็จะสามารถเดินทางขึ้นบนดินมาเลย นั่งรถไฟฟ้าต่อมาเลยนะครับ มาที่สถานีเตาปูน แล้วหลังจากนั้นก็สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้อีก ถ้าไปสายสีม่วงก็ตรงไปโน่นเลยครับ ไปบางใหญ่ครับ จะเป็นเส้นทางบางใหญ่เตาปูนแล้วก็บางซื่อ ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งคือสายสีน้ำเงิน ก็คือบางซื่อเตาปูน แล้วก็ไปโน่นเลยครับท่าพระ นี่คือจุดตัดจุดเชื่อมต่อของสองเส้นทางสำคัญของรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานคร แล้วจะเห็นได้ว่าโครงการก่อสร้างในเวลานี้ที่สถานีเตาปูนแห่งนี้นะครับ งานโยธาก่อสร้างเสร็จไปแล้วประมาณ 98-99% น่าสนใจว่าในอนาคตอันใกล้ หากมีการเปิดให้บริการเต็มรูปแบบเมื่อไหร่ ชีวิตคนกรุงเทพจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ลองดูโครงข่ายรถไฟฟ้าใต้ดินของโตเกียวนะฮะ เราจะเห็นภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ เรียกได้ว่าเป็นใยแมงมุมเลย อันนี้ของกรุงโตเกียว ส่วนของกรุงเทพมหานครของเราฮะ ปัจจุบันนี้เรามีอยู่เท่านี้ครับนี่ฮะ ตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ จะมีอยู่แค่ไม่กี่เส้นทาง
ความจริงเราเองก็มีแผนที่จะไปสู่จุดนั้นนะครับรัฐบาลเองก็ได้จัดทำแผนแม่บทรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครนะครับมีทั้งหมด 10 เส้นทางนะครับระยะทางรวมทั้งสิ้นประมาณ 300 กว่ากิโลเมตรนะครับซึ่งขณะนี้บางส่วนก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างและบางส่วนอยู่ในระหว่างการศึกษาออกแบบรฟม.นี่รับผิดชอบดูแลทั้งหมด 6 สายทางนะครับแต่จะแบ่งเป็นทั้งหมด 12 โครงการนะครับบางสายทางก็จะแบ่งเป็นหลายช่วงนะครับ ตามแผนของรฟม.นะครับจะทยอยเปิดให้บริการได้ตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปี 2565 ครับ
ถ้าเกิดว่าให้ท่านผู้ชมเห็นภาพที่เป็นรูปธรรมชัดกว่านั้น ถึงปี 2559 เราจะมีเส้นทางไหนเปิดให้บริการใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก
ครับคือในปี 2559 นี้เราจะสามารถเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับจากบางใหญ่มาเตาปูนได้นะครับระยะทางประมาณ 23 กิโลเมตรจะเปิดในเดือนสิงหาคม 2559 ครับเส้นทางของสายสีม่วงนะครับ จากบางใหญ่นะครับมา ตามถนนรัตนาธิเบศร์กรุงเทพนนท์นะครับแล้วเข้ามาจบที่สถานีเตาปูนตรงนี้ครับ
ครับ ครับ
ระยะทางประมาณ 23 กิโลฮะ
ครับอันนี้คืออันที่จะเปิด
จะเปิดปี 2559 ครับ
เต็มรูปแบบเลยใช่ไหมครับ
เต็มรูปแบบเลยครับ
แล้วก็จะมีการให้ประชาชนทดลองใช้บริการก่อนได้ไหม
ครับในช่วงต้นปี 2559 นี้เป็นช่วงที่เราทำการทดสอบระบบนะครับเราก็อาจจะเปิดโอกาสให้ทางประชาชนนะครับได้เข้ามามีโอกาสทดลองใช้ระบบได้ครับ
นี่คือสายแรกหลังจากนี้ที่จะเปิดตอนนี้โครงการก่อสร้างเสร็จหมดแล้วเหรอฮะ
สายสีม่วงนี่ก่อสร้างเสร็จแล้วครับก็ยังคงเหลืออยู่แต่การติดตั้งระบบตัวรถระบบรถไฟฟ้าอยู่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเจอกันแน่นอนปี 59อันนี้เส้นทางแรกแล้วหลังจากนั้นล่ะครับมีเส้นทางไหนอีกปี60มีไหม61มีไหม
ยืนยันครับ ปี 60 อาจจะยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างครับแต่ปี 61 นี้ก็น่าที่จะเริ่มมีโครงการที่ทยอยแล้วเสร็จนะครับก็คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายนะครับก็เราก็มีแผนว่าจะสามารถทยอยทดสอบการเดินรถได้ประมาณปี 2561 นะครับแล้วก็สายสีน้ำเงินนี้คาดว่าจะเปิดเดินรถได้เต็มรูปแบบในต้นปี 2562 ครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นก็ขอกลับเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยในปี 63 64 65 เราก็ทยอยโครงการแล้วเสร็จไม่ว่าจะเป็นสายสีเขียวนะครับ สายสีชมพูสายสีเหลืองสายสีส้มนะครับภายในปี 2565 นี้เราได้ที่จะมีโครงข่ายในส่วนของรฟม.เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 230 กิโลเมตรครับ
คนไทยจำนวนไม่น้อยเขาก็รู้สึกว่า ประเทศไทยเราเนี่ยฝันเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก โครงการใหญ่ๆบางโครงการเราเคยวาดหวังไว้ตั้งแต่ก่อนประเทศอื่นแล้วแต่พอเริ่มทำจริงประเทศอื่นเสร็จก่อนเราแล้วแต่เรายังไปไม่ถึงไหน
อย่างที่ท่านพูดในถูกนะครับที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนถึงจุดที่เรียกว่าต้องทำอย่างจริงจังแล้วแล้วผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าแผนเรามีแล้วแล้วก็นโยบายของทางภาครัฐนี่สนับสนุนเรื่องนี้อย่างเต็มที่รัฐบาลเองก็ได้ให้ความสำคัญกับโครงการเหล่านี้และทรงพยายามเร่งรัดอยู่ตลอดเวลา
มีเงินพร้อมไหมครับที่จะทำ
ทางรัฐบาลมั่นใจครับว่ามีเงินพร้อมเพราะว่าโครงการเนี่ยเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาเงินมาใช้ทีเดียวนะครับมันจะทยอยไปตามการก่อสร้างนะครับแล้วก็ เท่าที่ทราบมาเนี่ยการกู้เงินในประเทศนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้สูงนะครับ
ทั้งหมดนี้ที่เฉพาะของรฟม.เนี่ย6เส้นทาง ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ฮะเงินลงทุน
ครับเงินลงทุนรวมนี่ประมาณ 700,000 กว่าล้านบาทนะครับใน6เส้นทางครับ
ถ้าโครงการทั้งหมดเนี่ยมันบรรลุไปตามแผนเนี่ยชีวิตคนกรุงเทพจะเปลี่ยนไปแค่ไหน
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอย่างที่ท่านเมื่อสักครู่บอกว่ารถไฟฟ้าของเรามีแค่3สายระยะทางประมาณ80กิโลนะครับ โดยทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมันยังไม่ครอบคลุมมันจะวิ่งอยู่เฉพาะเขตพื้นที่ชั้นในเพราะฉะนั้นการใช้บริการหรือของประชาชนนี้อาจจะยังไม่มีความสะดวกสบายแต่เมื่อใดก็ตามโครงข่ายเราเนี่ยมีความสมบูรณ์เต็มที่เช่น มีแนวเส้นทางไปยังเขตปริมณฑลเอาคนเข้ามาจากเขตภายนอกเข้ามาสู่ใจกลางเมืองได้เนี่ยมันก็จะเป็นทางเลือกอันหนึ่งของประชาชนแทนที่จะขับรถเข้ามาก็สามารถที่จะใช้รถไฟฟ้าเข้ามาได้ตรงนั้นจะเป็นจุดที่เรียกว่าทำให้คนเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับในการเดินทางในการที่จะใช้ระบบรถไฟฟ้าเป็นหลักเพราะว่าในเมื่อโครงข่ายได้ครบถ้วนเนี่ยเขาสามารถที่จะเปลี่ยนถ่ายไปแนวเส้นทางอื่นได้
อ๋อเพราะฉะนั้นเราต้องมองทั้งหมดเนี่ยเป็นระบบ
เป็นระบบครับ
มันต้องทำงานเสริมกัน
ต้องทำงานเสริมกัน
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าสิ่งที่รฟม.ทำวันนี้ไม่ใช่แค่สร้างเส้นทางรถไฟแต่ละเส้น
ครับ
แต่กำลังสร้างระบบขนส่งมวลชนขึ้นมา
สร้างโครงข่ายอย่างที่ท่านพูดถึงระบบขนส่งมวลชนในประเทศญี่ปุ่นที่ว่าเป็นโครงข่ายนะฮะ เราก็จะกำลังจะไปถึงจุดนั้นครับ
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้คือห้องออกบัตรโดยสารของสถานีรถไฟฟ้าเตาปูนนะครับสภาพสถานีในเวลานี้ถ้าท่านผู้ชมมองในภาพรวมนะครับ จะเห็นว่าว่างเปล่า แต่การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หลังจากเปิดให้บริการชีวิตชีวาจะเกิดขึ้นที่สถานีแห่งนี้นี่คือชีวิตที่กำลังจะดีขึ้นของคนกรุงเทพมหานคร ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนแปลงครับ